หมากค่ะขอถามเพิ่มนิดนึงมันมีหลาย ๆ เว็บชอบแซวเราว่าเราแบบหน้าเหมือนคิมเลยแบบพอตัดต่อหน้าอะไร
โอ้
เคยเห็นไหม
โอ้ ไม่ เออเหมือนไหมเหรอโอ้ก็ถือว่าดีใจนะอยู่ดีๆก็หน้าลูกครึ่งขึ้นมาทั้งๆที่เป็นไทยแท้เลย <laughs> ก็ก็ดีไหมล่ะดีก็น่าจะดีแหละ
เพราะว่าเนื้อคู่หน้าเหมือนกันไง
เนื้อคู่ใช่ไหม
มันเริ่มมันเริ่ม
มันต้องใช่แหละมันต้องใช่แล้ว มันต้องใช่แล้ว <laughs> หน้ากลายเอออยู่เออใช่เป็นเป็นวิวัฒนาการอะเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หมากค่ะขอถามเพิ่มนิดนึงมันมีหลาย ๆ เว็บชอบแซวเราว่าเราแบบหน้าเหมือนคิมเลยแบบพอตัดต่อหน้าอะไร
โอ้
เคยเห็นไหม
โอ้ ไม่ เออเหมือนไหมเหรอโอ้ก็ถือว่าดีใจนะอยู่ดีๆก็หน้าลูกครึ่งขึ้นมาทั้งๆที่เป็นไทยแท้เลย <laughs> ก็ก็ดีไหมล่ะดีก็น่าจะดีแหละ
เพราะว่าเนื้อคู่หน้าเหมือนกันไง
เนื้อคู่ใช่ไหม
มันเริ่มมันเริ่ม
มันต้องใช่แหละมันต้องใช่แล้ว มันต้องใช่แล้ว <laughs> หน้ากลายเอออยู่เออใช่เป็นเป็นวิวัฒนาการอะเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ